ดื่มกาแฟเสร็จก็เข้าสวนสักหน่อยนะครับ มาโกโก้นำหน้าเลย ไปไปโกโก้นำหน้าครับ ดูส้มซ่าเอาไปฝากเพื่อนบ้านสักสี่ห้าลูกนะครับ ส้มซ่ายังพอเหลืออยู่นะครับ พอได้เก็บไปฝากเพื่อนบ้านครับ ด้านนี้โอ้โหด้านนี้กิ่งนี้ กระรอกกินนะครับกระรอกกินไปเยอะเลยครับ นี่ครับ ลูกที่สวยอ่าสุกละ แบบนี้จะหวานอร่อยครับ นี่ ไม่ต้องเยอะนะ เราเก็บสดๆจากต้นเนี่ย ประมาณห้าหกลูกเนี่ยก็พอกินแล้วครับ พอแล้วครับเช้านี้ พอได้ไปแบ่งปันเพื่อนบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็พอกินแล้วครับ